ที่ทำให้แตกต่างจากร้านอื่นเลย ราคากับปริมาณ รสชาตินี่ผมว่าผมผมว่ามันเป็นแบบกลางๆครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้ ราคาเดียวทั้งร้านครับ ต้มทอดผสมเปิดที่ สามสิบ บาทครับ
ขายหมดไวสุดกี่ชั่วโมงครับ
ร้านผมเปิดห้าโมงเย็นปิดสี่ทุ่มครับ สุดๆเลยนะ สองชั่วโมงรวดเดียวเลย ทุกวันนี้อย่างที่เห็นเลยครับ ดีมาก เยอะมาก ขายไม่ทัน สวัสดีครับ ผมสดใส เจ้าของร้านข้าวมันไก่สดใสปิ๊งปิ๊งครับ เดิมทีผมชื่อสดใส ไอ้ปิ๊งปิ๊งเนี่ยเพื่อนชอบเรียก เออ ก็เลยเอามารวมกันแล้วมันดูน่าฟังดี <laughs> ส่วนตัวผมชอบกินข้าวมันไก่อยู่แล้วนะฮะ เลยอยากได้ข้าวมันไก่ที่ผมอยากกินสมัยเป็นเด็กนักเรียน ก็เลยมาเปิดเป็นร้านของตัวเอง สามสิบ บาทครับ เริ่มต้น สามสิบ บาท พิเศษ สามสิบห้า จัมโบ้ สี่สิบ ครับ ผมเป็นคนกินนะเนาะ ไปกินไหนก็อยากอิ่มอ่ะ เออ พอเราเป็นร้านเราเองเราก็ให้เขาอิ่มอะพี่ อันนี้ สี่สิบ อันนี้ ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นลูกค้าพิเศษ ลูกค้าประจำจะรู้กัน มันได้กำไรนะครับ แต่มันได้น้อย คำว่าขาดทุนไม่มีอยู่แล้วค้าขาย อยู่ได้ครับ อาศัยขายได้เยอะ ยอดเราเยอะ กำไรเราก็จะเยอะเอง ใช้ไก่วันละกี่กิโล วันละเกือบเกือบหกสิบโลได้ครับ ข้าวนี่วันหนึ่งเป็น ยี่สิบสอง กิโลครับ ที่ทำให้แตกต่างจากร้านอื่นเลย ราคากับปริมาณ รสชาตินี่ผมว่าผมผมว่ามันเป็นแบบกลางๆครับเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินได้ มันจะไม่จัดไปทางเผ็ดหวานอะไรอย่างเงี้ย มันจะมากลางๆ ใครอยากได้อะไรก็เติมเอานะครับ มีพริก มีขิง มีซีอิ๊วดำหวาน ราคาผมเลยเด่นๆของผมเลย สามสิบ บาท แล้วก็ปริมาณ ราคาเดียวทั้งร้านครับ ต้มทอดผสมเปิดที่ สามสิบ บาทครับ แล้วก็ที่เด่นๆเลยก็คือเครื่องในร้านผมใส่ฟรี น้ำจิ้มขอเพิ่มฟรี
ขายหมดไวสุดกี่ชั่วโมงครับ
ร้านผมเปิดห้าโมงเย็นปิดสี่ทุ่มครับ สุดๆเลยนะ สองชั่วโมงรวดเดียวเลย ผมเอาใจลูกค้าดีมั้ง ใครอยากได้อะไรผมก็ให้หมด ผมไม่ค่อยหวงของ ธรรมดา สามสิบ พิเศษ สามสิบห้า จัมโบ้ สี่สิบ บาท เครื่องในใส่ฟรีครับ คนท้องทานฟรี คนพิการทานฟรีครับ กว่าจะได้คนลูกค้าเยอะขนาดนี้เหนื่อยครับลำบากมาก แรกๆเลยก็จะเป็นพวกลูกค้าไม่ค่อยเชื่อใจเราคิดว่าร้านเราจะอร่อยไหมนะฮะบางคนก็คิดว่าเราเป็นเด็กใหม่ๆอย่างเงี้ยมาจะอร่อยไหมรสชาติจะเป็นยังไงก็ไม่มีใครกล้ากินอาศัยเรียกความอดทนลองข้าวมันไก่ไหมครับอย่างเงี้ยครับทุกวันนี้อย่างที่เห็นเลยครับดีมากเยอะมากขายไม่ทัน ฝากร้านข้าวมันไก่สดใสปิ๊งปิ๊งด้วยนะครับ ตั้งอยู่ถนนติวานนท์ซอยสอง เปิดจันทร์ถึงเสาร์เวลาห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครับ เพจร้านข้าวมันไก่สดใสปิ๊งปิ๊งได้เลยครับ อย่าลืมครับกดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยครับ มากินกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ